สวัสดีครับผมท่าเรือเชียงแหวยินดีต้อนรับนะครับผม ที่นี่เรียกว่าหนองหานนะครับ หรือว่าบึงหนองหาน เป็นทะเลบัวแดงที่ ขึ้นชื่อ ของประเทศไทยแล้วก็ที่โด่งดังไปทั่วโลกครับผมก็คือที่นี่ครับหนองหานอำเภอกุมภวาปีครับผม หนองหานเนื้อที่ทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน กว่าไร่ครับบัวที่เห็นทุกต้นทุกดอกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับผมครับในปีนี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะหลายพันไร่ครับที่เกิดณตอนนี้ครับผมครับบัวเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเราก็กำหนดไม่ได้ว่าแต่ละปีจะเกิดมากเกิดน้อยอย่างเงี้ยครับ แต่ก็คือเกิดขึ้นมาทุกปีครับช่วง ตุลาพฤศจิกาก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาละบัวจะสวยที่สุดก็คือช่วงธันวามกราเนี่ยครับผมช่วงอากาศหนาวครับนะครับ
นักท่องเที่ยวแต่ละวันมามาเที่ยวเยอะไหมครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่ามีด้วยกันห้าท่าเรือครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่า นักท่องเที่ยวสะดวกท่าไหนใกล้ท่าไหนครับผม นี่ครับก็คือ บริเวณที่เราจอดเรือนะตรงนี้ก็คือ จะเป็นที่รวมตัวของทุกท่าเรืออย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ก็คือณจุดนี้ก็คือบัวจะสวยแล้วก็หนาที่สุดครับ
ครับอ๋อณณจุดนี้
ครับ เนี่ยนะครับที่ที่เรามองเห็นเรือหลายๆลำก็คือคนละท่าเรือกันนะครับเป็นหนองน้ำจืดหนองน้ำธรรมชาติครับผม รอบหนองหานก็นำน้ำไปอุปโภคบริโภคอย่างเช่นทำน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านแล้วก็ทำการเกษตร
ครับ
ทำ ปลูกข้าวทำนาปัง
ความลึกนี่ประมาณกี่เมตรครับ
ความลึก ที่เราอยู่นะตอนนี้ประมาณสองเมตรห้าสิบครับผม
สองเมตรห้าสิบ
ด้านล่างก็จะเป็นดินเลนอีกครับ
อ๋อ นี่ปลาเยอะไหม
ปลาเยอะครับผมปลาน้ำจืดครับ
แล้วเขาให้หาปลาได้ใช่ไหม
หาปลาได้ครับวิธีธรรมชาติวิธีชาวบ้านของเราครับก็คือห้ามช็อตปลาแล้วก็ห้ามลากอวนอย่างเงี้ยครับผม
ครับอืมแต่ใช้วิธียังไงฮะ
ครับ ก็เช่นวางตะข่ายอย่างเงี้ยครับ
เวลาหาปลา
ดักลอบเงี้ยตกเบ็ดก็ได้ครับผม
ครับอืม
ครับ
ตกเบ็ด
ครับผม ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาตอนเช้าเนี่ยครับเพราะว่าเที่ยงช่วงเที่ยงไปบัวก็จะเริ่มหุบแล้วครับ
เริ่มหุบแล้วก็
ครับ
อ๋อ
อากาศมันก็จะร้อนด้วยใช่ไหม
ก็คือครับบานอีกทีนึงก็ประมาณสองสามทุ่มบัวจะเริ่มบาน
ครับ
เอา
อีกแต่เราก็ยังไม่เป็นการท่องเที่ยวเพราะว่ามันยังมืดอะครับผม
<laughs> มันอันตรายใช่ไหม
อ๋อสสองสามทุ่มมันบบาน
มันเริ่มบานเริ่มบานครับเริ่ม
เอ้ยทำไมไม่ไม่ไปบานอยู่ที่สองสามทุ่มพอรู้ไหมฮะ
แล้วแล้วมันก็เริ่มบานมาเรื่อยๆใช่ไหมจนถึงตอนสว่างเลยไหม
ก็ ใช่ครับ
อ๋อวัฏจักร
มันก็คงเป็นวัฏจักรของเขานะครับผม ครับ
แสดงว่ามันไม่ได้เริ่มบานช่วงเช้ามันบานตั้งแต่ตอนกลางคืนมาแล้ว
ครับผมบานตั้งแต่ตอนกลางคืนมาแล้วครับ
อืม เนื้อที่ทั้งหมดนี่ประมาณ
สองหมื่นแปดพันกว่าไร่ครับ
สองหมื่นแปดพัน
ไล่
ครับ
กว่าไร่โอ้โห
แต่ว่าของเรา
ทันใดที่เราจอดจอดรถนะพี่
ครับ
ประมาณสี่สิบกว่ากิโล รอบหนองหานได้ทั้งหมด
ครับ
ครับผมระยะทางประมาณสี่สิบกว่ากิโลครับ
ครับ
วิ่งรอบหนองหานได้ครับตอนนี้ เชื่อมต่อกันหมดแล้วครับ
อ๋อ
ถนนไปมาสะดวก
รอบ
ใช่ครับก็ลาดยางไปหมดแล้วครับ
เริ่มที่ดอกบัวเนี่ยจะบานเริ่มประมาณเดือนไหนครับ
ตุลาพฤศจิกาครับ จะเริ่มเกิดเริ่มบานขึ้นมาแต่ยังไม่เยอะ
เริ่ม ไม่เยอะ
ครับผม
เยอะสุดในช่วงที่
ก็คือช่วงธันวา
เยอะสุดประมาณ ธันวา
มกราอย่างเงี้ยครับ เยอะสุดก็คือตอนนี้ครับผม
อ๋อ คือคือคือธันวาใช่ไหมเยอะสุด
ครับผม
ที่มกราปลายเดือนแล้วก็ยังยังสวยงามอยู่
ก็ก็ยังสวยอยู่ครับผม
ถึงกุมภาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าหลังหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไง
บัวจะตายขึ้นเองก็คือฟูขึ้นตามธรรมชาติของเขา
ค่ะมันก็จะไม่เห็นอะไรเลยมีแต่น้ำ
ไม่ครับก็เห็นเป็นใบบัวสี
ใบ
อ๋อเหลือ
น้ำตาลแล้วก็บัว
บัว
แต่ใบ
ที่
ไม่มีดอกใช่ไหมคะ
ครับลอยอยู่ตามตามลอยอยู่เหนือน้ำ
ค่ะ
ครับ
ก็เหลือแต่ใบ
ครับ มันจะเป็นภาพอีกแบบหนึ่ง
เป็นภาพธรรมชาติที่เอ่ออีกรูปแบบหนึ่งนก
ครับผม เอ่อนกก็มีหลายสายพันธุ์หลายชนิดครับ ที่เราเห็นส่วนมากที่เราสัมผัสได้ก็จะเป็นนกเป็ดน้ำ
ครับ
นกอีโก้ง นกกระยางแดงกระยางขาวอย่างนี้ครับ แล้วก็นกนางแอ่น
เขาให้ชาวบ้านเก็บบัวไหม
เก็บถ้าเราเก็บไปกินครัวเรือนหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าเส้นก็พอแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็มีบ้างครับ แต่ก็ไม่เยอะ
ไม่
เพราะว่าเราเราก็เก็บอยู่รอบนอกก็ได้ครับ
ไม่เยอะ
เพราะว่าเพราะว่าบัวมันเกิดกระจายไปทั่วอย่างเงี้ยครับผมอ่าเราเอาที่ไหนจุดไหนก็ได้
ค่ะแต่ตรงที่ท่องเที่ยวนี้จะไม่ไม่ต้องมานี่ใช่ไหม
ครับผม ช่วงนี้ก็บริเวณนี้ก็คือ เราก็อนุรักษ์ไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวชมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
ก็คือชาวบ้านเขาเขาก็คง
ให้ความร่วมมือเนาะไม่มาเก็บ
ให้ความร่วมมือก็เก็บไปยังไงมันก็เกิดของมันอยู่แล้วตามวัฏจักรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ
ครับผมใช่ครับ ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเยอะ
ครับ
แต่ไม่ให้เก็บไปขายใช่ไหม
ครับผม แต่ก็น่าจะมีนะครับ ผมคิดว่าแต่เขาก็เอาอยู่บริเวณรอบนอกเนี้ย
ครับ
ที่ไม่ใช่ตรงเข้ามาท่องเที่ยวใช่ไหมตรงที่มันติดกับฝั่ง
ใช่ครับครับครับ เพราะมันเกิดกระจายไปทั่วเลยนะครับเนี่ย
ครับ
มองไปสีชมพูก็คือบัวทั้งหมดเลยครับ
แล้วปกติแล้วไอ้บัวเนี่ยเขาเอาส่วนไหนไปเป็นอาหารครับ
ก็คือสายบัวครับ
ครับ
บัวชนิดนี้ก็คือทานสายบัว
ครับ
ทานสายบัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ปลอกด้านนอก แล้วก็ทานด้านในก็ไปทำแกงส้ม ทานกับน้ำพริกส้มตำอย่างเงี้ยครับผมนะครับ
ครับ
ส่วนดอกก็น่าจะไปทำเป็นสีย้อมผ้าได้ครับผม
อ๋อทำเป็นสีย้อมผ้าได้
ครับ ส่วนบัวที่เราเอาไปไหว้พระก็ทานฝักทานรากทานไหนบัวอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นอีกชนิดหนึ่งครับ บัวชนิดนี้จะไม่ไม่มีฝักไม่มีรากให้ทานครับผมจะทานได้เฉพาะสายบัว
ครับ สายบัว
ครับถ้าท้องถิ่นก็คือบัวสายครับ
มันสุดยอด
แต่เขาก็มาตั้งชื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือ บัวแดงทะเลบัวแดง
ครับ
ครับ แต่ผมว่าเป็นสีชมพูมากกว่านะครับ
เออ
<laughs> ใช่เออ เห็นด้วย
<laughs> ครับผม
บัวสีชมพู
บัวชมพู
ครับใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันก็คงจะฟังดูยังไงไม่รู้เออ ก็เลยตั้งเป็นทะเลบัวแดงเงี้ยครับ
ครับ ปกติแล้วแต่ละรอบนี้เขาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับสำหรับท่าเรือเชียงแหวของเรา
ครับ ครับ ค่าบริการเป็นยังไง
ห้าร้อยบาททุกท่าเรือเลยครับ
อ่าห้อยละห้าร้อยบาทต่อเที่ยว
ครับผม
แล้วลำหนึ่งเนี่ยมีคนขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
กรมเจ้าท่ากำหนดให้หกคนครับแต่ถ้าเรามีเด็กมีลูกมาด้วยจะเป็นเจ็ดเป็นแปดเราก็ให้ลงได้ด้วยครับครับผม
อ่าหก พอได้ อ่าครับ
ครับ
จริงๆครับ
ส่วนอาหารการกินถ้าจะเอามาทานบนเรือได้ครับ พวกเราก็ไม่ได้ห้ามครับผม
ไม่ได้ห้าม
ครับ
ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาด
ครับผมถ้ามีขยะเราก็วางไว้บนเรืออย่างเงี้ยครับ
แล้วทีนี้
พอขึ้นฝั่งพวกผมก็เก็บทำความสะอาดเหมือนเดิม
เวลาเวลาเรา รอบละห้าร้อยบาทนี้
ครับผม
ค่าใช้จ่ายนี่เรา
ค่าใช้จ่ายก็คือหักเข้าไว้บำรุงท่าเรือหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
พวกผมคนขับก็จะได้สี่ร้อยบาทเป็นค่าแรงแล้วก็ค่าน้ำมันครับผม
เลือกของ
อื
ต่อเที่ยว
ม ก็ไว้เป็นกองกลาง
ครับผมท่าเชียงแหวของพวกเรา ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ นะครับณตอนนี้น่าจะได้คนละเที่ยวหรือว่าถ้าคิวต้นๆก็อาจจะได้สองก็มีแต่แต่ก็ไม่ครบรอบ
อ๋อ มันหมดเวลาเพราะว่ามันนอกรอบกันใช่ไหม
ครับแล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ ตอนนี้จะอยู่ประมาณสองวันหรือสามวันได้เที่ยวหนึ่ง
สอง
ครับผม
อ๋
อ๋อ
สำหรับผมนะครับตอนนี้
อ
สองถึงสามวันได้เที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะได้อย่างน้อยหนึ่ง
ครับ เสาร์อาทิตย์ผมก็คิดว่าวันวันนี้ผมได้เที่ยวหนึ่งพรุ่งนี้ผมก็อาจจะได้เที่ยวหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมครับ
อ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ได้
แสดง
เพราะว่านัก
ได้เยอะ
ว่ารอบสองเราจะไม่ได้แล้วเหรอเพราะว่ามันเป็นคันอื่นใช่ไหม
ท่องเที่ยว ก็ก็ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวครับผมว่านักท่องเที่ยวจะเยอะไหม
ถ้าเขาไม่มาเพราะว่า มันก็จะถึงแค่เที่ยงเนาะ
ครับ
งั้นมัน
เพราะว่า
ยัง
ก็ร้อนแล้วมันก็จะโหก
เวลานักท่องเที่ยวมามาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายใช่ไหมครับเราก็แนะนำบอกว่าบัวหุบแล้วนะครับอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้โกหกว่าบัวยังบานบัวยังบานลงเรือได้เลยครับ
อืมเดี๋ยวเขาไม่ประทับใจเออเดี๋ยวเขาไม่ประทับใจมาแล้วมันไม่สวยใช่
เราเราไม่ทำอย่างนั้นครับ
อ่า
ครับ
ไหม
หุบแล้วนะจะจะไปไหม
ครับก็ครับเออ
อ่า
ถ้านักท่องเที่ยวว่าไปหุบก็ไปไหนๆก็มาแล้วอยู่ไกลอย่างเงี้ยอืม
ครับ
เราก็พร้อมบริการครับ
ครับ
แต่ส่วนมากก็คือบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ เวลาที่เหมาะที่สุด ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงได้ครับณตอนนี้
อืม เจ็ดโมงถึงสิบโมงนี้ก็กำลังพอดี
ครับ
กำลังบานสวยแล้วก็ไม่ร้อน
ครับ
ที่เราเห็นเรืออยู่นั่นเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไร อยู่ในภาพ
นั่นก็คือหาปลาครับ
ปลา
อ๋อ
เป็นชาวประมงครับหาปลาวางตะข่ายครับผม
นะครับ
ส่วนมากมันเป็นปลาอะไรคะ
มันมัน ถ้าก็ขึ้นอยู่ที่ตาข่ายเขาว่าจะใช้ขนาดไหนว่าจะกี่เซนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้า ตาข่ายถี่สี่เซนห้าเซนก็จะเป็นพวกปลาขาวปลาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นพวกสิบเซนขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกปลานิลครับผม
อืม อืม
มีตลาดปลาไหมอยู่อยู่ใกล้ๆนี่
มีขายไหม
อยู่ใกล้ไม่มีครับส่วนมากเขาไปส่งที่อำเภอครับ
ครับ
อำเภอกุมภวาปีครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่นี่ก็คือต้นน้ำของเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ตอนแรก อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับไหลลงสู่ลำปาวครับ ที่นี่ครับ
อ๋อ ต้นมันอยู่นี่เหรอ
ครับผม แต่หนองหานไม่มีแม่น้ำสายหลักสายใหญ่ที่ไหลสู่หนองหานนะครับจะมีเป็นลำห้วย
อืมน้องหาน มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่
ครับผม
ขึ้น
มีน้ำไหลเข้าก็คือช่วงหน้าฝนครับ
ของตัวเอง อ๋อ
ระดับน้ำก็ลดลงตามฤดูกาลครับแต่ไม่แห้ง
อืม
ครับผม
ไม่แห้ง แต่ว่าลดลงอยู่
ครับผม เพราะว่ารอบหนองหานก็ทุกหมู่บ้านก็ไปทำน้ำประปา
ค่ะ
แล้วก็ไปทำการเกษตรก็คือทำนาทั้งนาปีนาปังอย่างเงี้ยครับ
นาปังด้วย นาปรัง
แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะสวยกว่าในโทรศัพท์อีกนะครับ
ใช่อยู่
ครับ ไม่ถ้าโทรศัพท์ผมจะสวยกว่าสายตา
น่า
นะคอยดูคอยดู สายตามันซูมไม่ได้ เห็นไหมสวยไหมล่ะ
คุณพี่เคยมาเที่ยวหรือยังครับ
ยังครับครั้งแรก
อย่างเลยเพิ่งมา
นี่เดี๋ยวจะไปเผยแพร่ทาง
ครับ ขอบคุณมากครับผม
YouTube YouTube เดี๋ยวกดติดตามด้วยนะนวัดจัดไป
ครับผม
อืม
ผม ที่นี่คือทะเลบัวแดงครับ หนองหานอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับผม เนื้อที่ทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน กว่าไร่ครับ
อือหือ
และบัวแดงที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้ก็หลายพันไร่ครับที่เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับผม เราไม่ได้ปลูกครับเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาครับผม ก็จะเกิดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูหนาวครับ ก็คือตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเริ่มเกิดแล้วครับผม แต่บัวจะสวยที่สุดก็คือช่วงธันวามกราครับนี่ครับ แหล่งท่องเที่ยวก็คือมาชมบัวอยู่กับธรรมชาติดูนก แล้วก็ดูวิถีชาวบ้านที่เขาหาปลากัน แล้วก็ตามเส้นทางตามความเชื่อของคนรอบหนองหานนะครับ ตรงที่มองเห็นเป็นเกาะดำๆอ่ะ
อ๋อครับ
จะเชื่อว่าเป็นวัดเก่าที่อยู่คู่กับหนองหานมา แต่ไม่มีพระที่เป็นคนอยู่นะครับ จะมีพระพุทธรูปขอให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ ถ้ามีนักท่องเที่ยวอยากจะขึ้นไปกราบไหว้อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อยังยังมีพระพุทธรูปอยู่ใช่ไหม
มีครับผม
แต่ไม่มีพระ
ครับผม ใ
อยู่
ไม่มี
ช่ครับ
ไม่มีวัด
แสดงว่าเราเราสามารถไปจอดเรือตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับ ครับ ก็คือมีชมนกดูบัวแล้วก็ขึ้นวัดเนี่ยครับ
ครับผมตัวนี้ก็
ทุกท่าเรือก็จะมารวมกันที่นี่ครับ บริเวณนี้ครับผม ที่เป็นบัวหนาบัวสวยที่สุดครับ
สวยมาก
อยู่กับธรรมชาติฟังเสียงนกร้องเนี่ยครับ
เสียงนกได้ยินเสียงนกครับมามุมนี้ก็ไม่ย้อนแสงก็จะเป็น
มองไปทางไหนก็มีแต่บัวทั้งหมดครับผม
ครับสวยมากจริงแล้วแล้วมันเป็นออกสีชมพูทำไมเขาเรียกว่าบัวแดง
จุดนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม ก็คงเป็นทางราชการที่ตั้งตั้งชื่อขึ้นมาเพื่อจะเป็น
เป็นชื่อเฉพาะ
แหล่งท่องเที่ยวเป็นครับผมดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมอย่างนี้ครับผม
สงสัยไอ้ที่แดงมันอยู่ที่ก้านของมันเนาะก้านอ่ะจะจะจะออกแดงแต่ว่าอ่าตัวตัวใบตัวกลีบมันอ่ะจะสีชมพูสีชมพูสวยนะครับนี่สีชมพู ครับแต่ก็ชื่อของเขาก็เป็นชื่อเฉพาะว่าบัวแดง
ครับผม ก็คือชาวบ้านก็เรียกว่าบัวสายอย่างเงี้ยครับ
บัวสาย
ทานได้เฉพาะสายบัว
ครับ กับส้มตำเนี่ยอร่อยผมชอบ
ครับ
นะครับกับ
แกงส้มสายบัวอย่างเงี้ยครับผม
แกงส้มสายบัวกับเอาไปเราลอกลอกออกแล้วก็ไปทานกับส้มตำในสุดยอดมาก